หลายปีที่ผ่านมาเมืองพัทยาพยายามสร้างจุดขายในการดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่เน้นจุดเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง โดยไทยธานีหมู่บ้านวัฒนธรรมและศิลปะ ซึ่งตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 25 ไร่ จึงถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่รวบรวมวิถีชีวิตไทยย้อนยุค สะท้อนประเพณี ศิลปะวัฒนธรรมไทยพื้นบ้านสี่ภาคเข้าไว้ด้วยกัน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองพัทยาที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้น เพื่อตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดี นายสิทธิชัยยั่งยืนเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์และการตลาดไทยธานีหมู่บ้านวัฒนธรรมและศิลปะบอกว่าความชื่นชอบความเป็นไทยของกลุ่มผู้บริหารที่ต้องการขยายโมเดลธุรกิจจากอสังหาริมทรัพย์สู่แหล่งท่องเที่ยววิถีไทยทำให้เกิดไทยธานีเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้และสนุกสนานกับวิถีชีวิตของคนไทยในอดีตซึ่งภายในหมู่บ้านก็จะมีสถาปัตยกรรมไทยเช่นวิหารจตุรมุขแบบล้านนาเรือนไทยภาคอีสานหอศิลป์ที่รวบรวมผลงานภาพวาดรวมถึงศิลปะแกะสลักไม้และหุ่นละครโดยปัจจุบันที่ไทยธานีแห่งนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวเฉลี่ยวันละ 1,200 ถึง 1,500 คน โดยกว่า 70% เป็นกลุ่มทัวร์ชาวจีนและที่เหลือเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยที่นิยมเดินทางมาในช่วงวันหยุด ส่วนไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบเป็นพิเศษก็คือการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการเล่นน้ำสงกรานต์จำลองและการแสดงวัฒนศิลป์สี่ภาค
ไทยธานีของเราเปิดจะ 3 ปีแล้วฮะ ปีนี้เป็นปีที่ 3 เราก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มีการผลักดันสถานที่ท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมจนให้เกิดการยอมรับของไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติชาวจีนก็ดีรัสเซียนะฮะชาวอินเดียนะฮะที่มีส่วนนะในการขับเคลื่อนนะฮะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยได้อย่างดี และก็ทางไทยธานีเนี่ยก็เลยนำจุดเด่นของวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะฮะได้ออกสู่สายตาอารยประเทศได้อย่างดีด้วยเช่นกันนะฮะ ที่นี่ที่แรกเลยของเมืองชลบุรี เพราะว่าเราอยากจะให้ชาวต่างชาตินะฮะได้สัมผัสถึงวัฒนธรรมที่ไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นช่วงฤดูนั้นที่ทางไทยของเราได้จัดกิจกรรม เขาสามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมตามประเพณีที่คนไทยได้จัดนั้นทุกวัน สงกรานต์เป็นกิจกรรมไฮไลท์ที่นี่เลย เพราะว่าปกติแล้วคนไทยจะถือว่าเป็นประเพณีที่ดีแล้วก็เป็นประเพณีอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะฮะถือว่าเป็น festival เลยนะฮะชาวอารยประเทศเขาจะรู้จักกันดี เราก็เลยอยากให้ประเพณีสงกรานต์นั้นเป็นกิจกรรมไฮไลท์ที่นี่ด้วยฮะ
สำหรับปีนี้ไทยธานีจะจับมือกับบริษัททัวร์ร่วมกันทำแพ็กเกจเพื่อดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนและรัสเซียให้เข้ามาท่องเที่ยวในไทยกันมากขึ้น
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ นะคะแหล่งท่องเที่ยวที่แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีของไทยไว้ได้อย่างครบถ้วนที่ไทยธานีแห่งนี้ค่ะถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและในช่วงสงกรานต์แบบนี้นะคะตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 16 เมษายนที่ไทยธานีเปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวฟรีตลอดทั้งวันค่ะ พงษ์ธเนศบุญสวัสดิ์ถ่ายภาพ Ravinan Natamthong TNN 24 รายงาน